อ่ะ สวัสดีรอบเย็นกับพี่น้องนะคะ ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พอดีมาก็นะคะ ก็เลยเพิ่งมาจากไอ้ธุระค่ะพี่น้อง ก็เลยมาดูนางขาวแป๊บหนึ่งนะคะ มื้อเช้าว่าสิอัดรายการแล้ว ว่าสิอัดคลิปไว้มื้อเช้านี้ก็เลย โอ้ ฝนมันตกค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะ ว่ากันไปนะ ความคืบหน้านะคะพี่น้องนะคะ มีอีดอกหนึ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย กูก็บ่พูดเรื่องคือเก่านะคะ อีเวรหนึ่งหรือว่าเป็นอีเถิกเทิงนะคะพี่น้อง อีเถิกเทิงบันเทิงศิลป์นะคะพี่น้องนะ อีสัตว์เสือกก็มา โอ้โห มาคอมเมนต์กู ไปอ่านคอมเมนต์มันกูเลยลบออกนะคะ หาว่ากูนี่ โอ้โห ขี้เหร่เหมือนอียาน อีสัตว์ยานไหนวะ กูไม่รู้จักเลยอะ อีสัตว์นะคะ ถ้าบอกขี้เหร่เหมือนมึงเนี่ย กูอีกอย่างหนึ่งนะคะ มึงน่าจะต้องคิดพิจารณาส่องกระจกตัวเองดูก่อนนะ ถ้ามึงหมายถึงป้ายานเนี่ยนะคะ เขาสวยกว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอีก กูจะบอกให้นะคะ เขาผู้ดีตีนแดง เขามีสกุลนะคะ กูจะบอกมึงให้นะ เห็นเขาแก่งั้นนะ แก่เขาไม่ใช่ก็สมองหมาปัญญาควายเหมือนพวกมึงนะเว้ยนะคะ มึงจะไปด่าเขา มึงก็ด่า ทีนี้เอากูไปด่ากับเทียบกับเขาอีควายนะคะ มาคนละชั้นกับมึงนะ มึงจะมาด่าว่ากูนี่ โอ้โห หน้ามึงก็แก่ อีแก่เหมือนกับอียานเลยนะ มึงมาด่ากูอีสัตว์นะคะ กูไม่สะเทือนหรอกค่ะ กูจะบอกมึงให้นะคะ อย่างน้อยนะกูก็สวยกว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึง สวยกว่ามึงอีก 100 เท่า กูจะบอกมึงให้ มึงเอาตรงไหนมาวัดว่ากูขี้เหร่นะคะ ขี้เหร่กว่ามึงตรงไหนเถิกนะคะ มึงมาถามสิอีสัตว์นะคะ โอ้โห เนี่ยอีนี่ มึงกลับไปถามไอ้จำเลยสิ ขนาดจำเลยมันยังอยากเย็ดกูเลยอีควายนะคะ มึงอย่าบอกเลยนะ โอ้โห นี่มันแอบดูกูอีควาย มีคนมาคอมเมนต์กู โอ้โห ด่าอย่างงู้นอย่างงี้ คอมเมนต์สวีทกูด้วยนะอีสัตว์ สงสัยผัวมึงหรือเปล่า มึงหึงหรือเปล่าอีควาย เถิกเอ้ยนะคะ มึงยังหน้าด้านหน้าทนยังนะมึงเนี่ยนะคะ จะบอกกูขี้เหร่ก็แล้วแต่มึงนะ กูก็ไม่ไปสนหรอกค่ะนะคะ นะ เนี่ยกูจะบอกมึงให้ว่าอีสัตว์นะคะ แต่ตอนนี้นะ กูเห็นมึงอะ น้ำหน้าตรงมึงเนี่ย ออกมานั่งไลฟ์สด โอ้ย เหมือนจะบีบน้ำตาจะร้องไห้ โอ้ย อีควายนะคะ สมควรแล้วล่ะ ปากหมาปากสะทุนแบบนี้นะคะ ต่ำ ต่ำทราม กูจะบอกมึงให้เลยว่าตระกูลมึงเนี่ยต่ำทรามมากอีสัตว์นะคะพี่น้อง มึงยังจะบอกว่า โอ้โห เนี่ยออกมานั่งกระแสะกระแสเป็นยังไง แพ้ภัยเขาหรือไม่ล่ะนะคะ ปากดีนักนะมึงนะคะ กูบอกว่าเนี่ยคดีนี้นะมึงไม่รอดหรอก คุกคุกคุกนะคะ กูจะบอกมึงให้เลย ประหารชีวิตนะคะ นี่แหละกูจะบอกมึงให้ว่าในจุดนี้นะคะ มึงจะออกมานั่งแคะนั่งบรรยายนั่งอะไรแล้วแต่นะคะ ชั้นศาลนะเอารอพิพากษานะ นะคะ ไอ้สั่งประหารชีวิตอย่างเดียวนะคะ มึงก็รอไปเลยนะคะ นี่กูจะบอกมึงให้ อีควาย โอ้ นกมากระซิบกูนะคะ กูจะบอกมึงให้ในการจุดนี้นะคะ นี่คือเป็นการยังไง เพราะว่า FC นะคะ มึงอาจจะแบบว่าคลั่งนะคะ ตอนนี้มึงก็คงแบบว่าเฮ้ย กังวลนะคะ เพราะว่าอะไร ยูทูบเห็บหมาเนี่ยนะคะ ข้างกายมึงหนีหมด อีดำ อีเดิม อีดำตูดเป็ดก็หนี ใครก็หนีหมด โอ้โห บักปากกว้างกำลังสิเก็บของหนี มึงไปเฝ้ามันเด้อ บักปากกว้าง บักผัวน้อยมึงอะนะ เอ้ย มันบอกว่า เฮ้ย มีการไปโยนความผิดให้บักผัวไอ้ปากแดงเด้ เฮ้ย มึงไปไหนวะ มึงทำไม โอ้โห ได้ยินข่าวมึงจะย้ายของ อีสัตว์ พวกมึงอะทยอยย้อยหนีหมดแล้ว ทยอยย้ายหนีแล้ว เดี๋ยวกูไปเยี่ยมก่อนเด้อ กูจะบอกให้เด้อ บักปากกว้างไอ้ที่จริงนะ มึงกลับไปอยู่นำพ่อนำแม่มึงนะ เหมาะๆแหมะๆนะ มีความสุขกว่า มาเป็นขี้ข้าเขาหยัง คดีมันจบแล้ว มาเป็นขี้ข้าเขาหยัง มึงว่ามึงอยู่ฟรีซั่นติ มึงบ่ได้อยู่ฟรีเด้นั่นน่ะ นะคะ มึงยังเสียเงินเสียค่าส่วยมัน หรือว่ามึงได้แค่นั้นสีก็พอแม่นบ่ นะคะ นี่เน่าๆกัน มึงเอาได้ เหม็นเหม็นเหม็น ขยะแขยงนะคะ กูบ่สนับสนุนนะคะ พวกมึงเนี่ย มึงเห็นนะ มึงสังเกตบ่ บักปากกว้าง บักดำบ่ค่ะ บักดำ บักจมูกบานเนี่ยนะคะ ผัวอีปากแดงนั่น มึงเห็นบ่ ตั้งแต่มันหนีไปเป็นเดือนๆเนี่ย ไปๆมาๆเนี่ย มึงดูหน้าตามันน่ะ หน้าตามันหล่อเด้ หล่อขึ้นอีหลี บ่อีหลี หน้าตายังเมื่อก่อนเนี่ย มันเฮ็ดงานหน้าดำคร่ำเครียด ปากเหลือแต่กระดูกมาพี่น้อง ป๊าด กูยังไปเบิ่งขนาดมันถ่ายไกลเด้ หน้ามัน อุ้ย หล่ออุ้งตุงเลยบัดนี้ เอ้ย มึงระวังเด้ออีปากแดง เดี๋ยวอีเถิกมันเห็นปั๊บนะ ผัวมันบ่สีเด้อ มันสิแย่งผัวมึงเด้อ กูสิบอกมึงให้นะคะ ผัวมันก็ค่อยเล่นมึงอยู่แล้วอะ มึงสิมาอันน่ะเปลี่ยนกัน อันสีบ่ได้เด้ พวกซุ่มเปลี่ยนผัวเมียกันบ่ได้เด้สูนะ กูสิเตือนให้เด้อ นะคะ เห็นบอกว่า นี่ได้ยินข่าวว่าขนของไปแล้วเหรอ จะไปเมื่อไหร่ เอ้า กูไปมึงสิบอกมึงตินะคะ เขาฉลาด เห็นบ่ล่ะ เถิกเอ้ยนะคะ มึงต้องทำใจเด้อ คนที่เขารักมึงน่ะ บ่มีไผเขารักมึงจริงดอก เขาอาศัยนะคะ บารมีอันการที่ขอทาน อันกระแสของมึง เพื่อเขาได้อันน่ะ มีที่นาที่ไร่นะคะ เขาซื้อที่ซื้อบ้านซื้อซอง นั่นแหละนะคะ ก็เพราะเป็นบุญเด้อ บุญไผ บ่แม่นบุญมึงเด้ บุญน้องค่ะนะคะ ที่มึงหาแดกในคดีนี้ กูสิบอกให้ว่า นี่แหละจุดจบของมึงนะคะ มึงบ่ต้องมานั่งรำพึงรำพันดอก อู้ ผู้นั้นผู้นี้สิเบิ่งอันน่ะสวนให้กูบ่ เบิ่งบ้านให้กูบ่ หดดอกไม้บ่ อีควาย มึงก็ต้องทำเองมั่งอีสัตว์นะคะ อีวัวลืมตีน อีเนรคุณนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็จะมานั่งกัดนั่งเห่าก็ อู้ เนี่ยสบายดีเลย นอนหลับฝันดี อู้ แดกง่ายแดกดี อีสัตว์นะคะ เสียไปเท่าใดล่ะคะ น้ำส้มก็มา สามกระป๋องก็มา โอ้โห จ่ายอื้อ จ่ายอื้อ ซองขาว ดอกไม้อีกจักช่อไหน เอาดอกไม้มามอบให้เจ้าของ บ่มีผู้ใด sorry บ่มีผู้ใดเขาเฮ็ดหรอกค่ะ นะคะ แม่ง หรือว่าฉลองเป็นการที่ นะคะ มึงจะโดนอันน่ะประหารชีวิตซั่นบ่ มึงก็เลยเอาดอกไม้มาปลอบใจเจ้าของติ นะคะ มีใครที่ไหนเอาดอกไม้มาให้จำเลย มาให้เจ้าของเอง อวยเจ้าของเอง โอ้ย อีปอบ อีห่าลากมึงสู โอ้ แต่มันบ่มีความคิดเนาะ ไอ้เรื่องเงิน ขอทานมาได้เนี่ย ถนอมเนี่ย เอาไปซ่อยเหลือผู้นั้นผู้นี้ก็ยังแน่นี่ อันนี้เอามา น่าจุนเจือเจ้าของทุกมื้อนี้นะคะ บอกว่าอยากให้เห็นยืดเยื้อไปอีกหน่อยนึง มึงเห็นบ่ ปกติบ่เห็นบักน้ำสมมาเด้ มางวดนี้บักน้ำสมมา เพราะว่านาทีสุดท้ายแล้วเด้ ให้แต่ลูกน้องมา อาย อาย บัดนี้เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มารับเงินก้อนใหญ่ตั๊ว ก้อนสุดท้าย ย้านอีเถิกมันผ่อน บัดนี้ยินข่าวว่าอีห่านี่นะคะผ่อนจ่าย นะคะ ผ่อนจ่ายจนว่าเขาขี้คร้านผ่อนแล้ว มื้อใดสิจ่าย มื้อใดสิจ่ายค่าทนายนะ เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ น้ำสมก็เลยต้องมาทวงเองตั๊ว มานั่งโต๊ะบรรยาย โอ้ บ่มีปัญหาครับ สูสบายมากนะคะ ระดับไหนว่าซั่น เอ้ย บักหมูตอนไหนใช้ว่าสี่กุมารพะนะ สี่กุมารซุมสูน่ะ ได้ยินข่าว ไอ้สัตว์หมา ไอ้หมูเน่า ไอ้หมูสามชั้น ไอ้นรกกินหัว บักปอบนี่ บักห่าลากนี่นะคะ ให้แม่ดาราน่ะ ฟ้องมันเอาสักหน่อย ฟ้องมันหลายๆ กำแน่ มันหาแดกได้ปานนั้น มันรวย มันรวยเพราะยอดวิวคักอีหลีนะคะ นั่นละ รัวโลดนะคะ สนับสนุนค่ะ นะ ไอ้พวกนี้เอาให้เข็ดนะคะ จะบอกให้ มันรวยแต่กูนี่ มานั่งด่ามึง 4 ปี กูติดแดงติดเหลืองอีห่า มึงมากดไลค์กดแชร์กูแน่แม่มึงนี่ เอฟซีกูหนีหมดแล้วนะคะ กูขี้คร้านมานั่งด่าพวกมึง กูเอาใจเอฟซีกูเด้นี่ กูเลยออกมานั่งวิเคราะห์นี่นะคะ อีห่าลากนะ พวกมึงนี่นะ บ่มีจากคำว่านั้นเลย กูสงสัยกูรู้แล้วว่าอีเถิกแล้ว มึงมาด่ากูอีปอบนะ มึงมาเปรียบเทียบกูกับอีหยาด อีหยาดเนี่ยนะคะ บ่มีผู้ใดมากล้าด่ากูหรอก ก็มีแต่มึงเนี่ยอีควาย หรือลูกสมุนมึงอีคนไหนออกมาสิอีสัตว์นะคะ พี่น้อง เฮ้ย มึงให้ได้เนินหี น้ำหีเขาเหอะนะคะ พี่น้อง นะคะ น้ำหีมึงก็บ่ได้เท่าของเขาดอกนะคะ อีควาย มึงจะให้กูพูดหยาบคายจังซี่ล่ะ กูถึงติดนะคะ กูถึงบ่อยากด่าลำปามจังซี่ล่ะเนี่ย กูบ่มีแนวสิมานั่งด่ามึง กูก็เลยต้องเอามานั่งวิเคราะห์นั่งด่ามึงเนี่ยค่ะ อีควายนะคะ มึงไปเบิ่งดูบักปอบน่ะ เบิ่งผัวมึง บักผัวน่ะ ขี้คุกขี้ตารางน่ะ โอ้โห นี่ใครจะหล่อเท่าผมนะฮะ อีควายนะคะ เห็นเอฟซีมาบอกว่า โอ้ หน้าบักหยังกับบักสมคิด เดี๋ยวปฏิ ว้าย สะใจพี่น้อง บักสมคิดสองปฏิ นี่แหละ มันก็คือกันกับพี่น้อง ว้าย ดูหน้ามันแต่บักพี่น้องเว้ย กูอยากเอาอันน่ะ อิหยังถุงดำปั๊บครอบหัว แล้วเอาไอ้นี่ นี่ไหมครับพี่น้อง อันน่ะ ไอ้อิหยังสติกเกอร์ เขาเรียกอิหยังนะ ปลั๊กบอลน่ะ นะคะ อันพัน พัน พัน แม่มันหายใจบ่ออก มันชักดิ้นชักงอมันกันนะ ถุงดำ มึงอยากได้บ่ถุงดำนะ นะคะ ย้อนไปนะ บักสมคิดมันเฮ็ดแบบไหน มันฆ่านะฮะ บักนี่นะคะ แบบนั้นแหละ หน้ามึงก็จังซั่นเลย เขาอยากกรรมตามสนอง มันก็สิได้แบบนั้นนะ มึงอยากได้ถุงดำนะ มึงขอเลยเด้อ เดี๋ยวกูสิส่งไปให้ บักปอบมึงนะคะ ซุมสูเนี่ย เอาแม่มันทั้งตระกูลน่ะ มึงเห็นบ่น่ะ บักหำลงหำแหลก็บ่มี กินที่มึงเป็นได ร้านกาแฟมึงเน่า บัดนี้ขายก็บ่ออก บ่มีผู้ใดมา โอ้ย หลังจากจ้างปอบผีฟ้ามาลำแก้บนว่าซั่น แก้บนหยังนะคะ แก้บนเพื่อกูตายไปแล้ว เพื่อกูได้กิน เพื่อกูได้เห็นแม่นบ่ นะคะ มึงจะลำมานะ 50 60 คนนะ มึงหมดเงินไปเท่าไหร่อีปอบนะคะ มึงก็เฮ็ดคอนเทนต์แม่มึงก็เฮ็ดอย่างอื่นแหน่ ให้กูได้เอามาวิพากษ์วิจารณ์แหน่ มันบ่มีแนวให้กูวิพากษ์วิจารณ์ กูเห็นมึงอะนะ ซ้ำซากเฮ็ดอยู่คือเก่านั่นล่ะนะคะ นี่นะคะ คนเราอะดูนี่ความอดทนน่ะนะคะ เอ้ย ฉันอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นยังไงวะสัน นะคะ มีความสุข ไม่ได้เดือดร้อนใครวะสัน บ่เดือดร้อนพ่อมึงตินะ อีสัตว์ ไม่เดือดร้อนพ่อมึง ปักมุกขายอยู่นั่น มานั่งขายกาฟงกาแฟ อีสัตว์ ใครเขาจะอยากขาย เขาจะอยากแดกของมึง มึงดูหน้าสภาพหน้ามึงเนี่ย เม็ดสิวแม่งเท่าตีนหัวนิ้วโป้งนี่อีสัตว์นะคะ เอาน้ำหีนี่ไปทานี่ น้ำหีกูยัง มันยังแบบว่าหน้านี่เกลี้ยงไม่ลอย มึงเห็นหน้ากูบ่นี่ กูบ่ได้ทาหยัง หน้ากูนี่เกลี้ยงไม่ลอย มึงเห็นบ่ ผัวกูน่ะทั้งรักทั้งหลง อย่าแต่งหน้าเด้อ บ่มักว่าซั่น มักธรรมชาติ มึงเห็นบ่ กูตากแดดให้ผัวกู มึงเห็นไหม สีแทนสวย สีน้ำผึ้ง ไปไสฝรั่งก็มองกูอีปอบ แล้วหน้าอย่างมึงหมายังไม่มองเลย มึงยังมาบอกว่ากูนี่ โอ้โห ดูเทียบหน้ามึงอะ ขี้เหร่กว่ากูตั้งเยอะเด้ออีสัตว์ มาหามึงเบิ่งตรงไหน ไปส่องกระจกอยู่นะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงามึงเลยนะอีสัตว์นะคะ มึงคนละชั้น มึงอย่ามาเทียบกูนะอีขอทานนะฮะ อีสัตว์นรกชิงหมามาเกิด กูจะบอกมึงให้นะคะ มึงไม่ได้ขี้ตีนขี้เล็บกูหรอก มึงดูเล็บกูก่อนนะคะ กูน่ะ กูคนลำบากนะคะ กูเป็นคุณนายนะคะ มึงเบิ่งเด้อ เนื้อมือกูเนี่ยนะ มือหากินนะ จะบอกให้ คันได้ตบมึงนี่ละล่วงเลยเด้อ คันได้เด้อ ฟื้นโรงพยาบาลพุ้นเด้อ ฝ่ามืออรหันต์ มึงเข้าใจไหมอีปอบนะคะ มึงอย่ามาถ่านำกูเด้อ อีควายนะคะ แม่อีห่า หาว่ากูนี่ โอ้โห หน้าเดียวกันกับอีหน้ายานเลยว่าซั่น มึงไปด่าเขาสิอีควายนะคะ นะคะ มึงเปรียบนะ มึงดูตัวเองซะก่อนนะ ไปยานด่าเขาสวยกว่ามึงตั้งเยอะอีปอบนะคะ อีสัตว์นะคะ คนละชั้นกันกับมึงเลยอีสัตว์ มึงไม่มีวาสนาได้มาอยู่ต่างประเทศ นี่มีผัวฝรั่งกับเขา อีสัตว์ ขนาดมึงลงทุนไปพัทยาขายหีขายตูดแล้ว มึงก็ยังไม่ได้ผัวฝรั่งเลย ไม่มีใครเขาเอามึง อีสัตว์ ปากก็หมา สันดานก็เน่า โอ้โห แม่งอีสัตว์ทุนต่ำนะคะ กูจะบอกมึงให้ เอา อีตัวไหนมึงมานั่งด่ากูก็ด่ามาเลยนะคะ กูจะได้มีคอนเทนต์มานั่งด่ามึงอีก กูจะติดเหลืองก็ช่างแม่มัน กูไม่มีรายได้นะ กูขอบอก กูฝากไว้แค่นี้แหละนะ อ่ะ จบกันนะคะพี่น้อง